สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเมือง Lovely Sakura ทุกคนนะคะ พี่แตงกวามาแล้วค่ะ วันนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามาสายทั้งพี่ทั้งบัดดี้เลยค่ะ เพราะว่าต่างคนเนี่ยต่างมีภารกิจนะ คอนเทนต์นี้เราจะมาดูความลับของการติดกิ๊บให้กับทรงผมนี้กันค่ะ โดยแนะนำมาจากน้องวี ตอนนี้เราอยู่ที่อพาร์ตเมนต์กำลังตรงไปที่ลิฟต์นะคะ กด Action ก็จะขึ้นหน้าต่างของการใช้ลิฟต์ Take the elevator กด Yes ไปเลยค่ะ พอเข้ามาอยู่ในลิฟต์ปุ๊บ ให้เรากด Action อีกครั้ง แล้วขึ้นไปชั้น 14 ตรงนี้เนี่ยก็รอสักครู่ค่ะจนกว่าไฟข้างบนเนี่ยจะไล่ไปอันสุดท้าย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขออนุญาตตัดภาพไปเลยค่ะ จากนั้นเข้าไปใกล้ปุ่มลิฟต์อีกครั้งแล้วกด Action เพื่อกลับลงไปที่ชั้นหนึ่งเช็คดูก่อนนะคะว่าเราไม่ได้เซ็ตผมแข็งเอาไว้ มันจะมีจังหวะหนึ่งค่ะที่ระหว่างลงเนี่ยผมเราจะปลิว เมื่อได้จังหวะที่พอใจกดเมนูเลยค่ะ ตามด้วย System Setting หน้าต่างนี้ให้นำเครื่องหมายถูกตรง Hair Close Physics ออก นี่เลยค่ะก็จะได้ทรงผมที่เราต้องการออกมาแล้ว ลักษณะเหมือนติดกิ๊บด้านหลัง น้องวีเนี่ยเขาทักมาแนะนำไอเดียนี้กับพี่ที่แชทแฟนเพจนะคะ ซึ่งเป็นไอเดียทรงผมที่ create มากๆ โอเค พี่แตงกวาก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในการสร้างทรงผมแปลกใหม่ให้กับตัวละครค่ะ ชาวเมือง Lovely Sakura ก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ และอีกสักครู่มีการ์ตูนสั้นตอนเดียวจบของน้องโบด้วย ใครที่ต้องเข้านอนเร็วสามารถตื่นมาดูตอนเช้าได้นะคะ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วรักษาสุขภาพกันด้วย ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งช่องให้กัน แล้วเจอกันนะ บ๊ายบายค่ะ